พูด
อุ้ย
ขึ้นยังบ่แรงยังบ่
ไป
ให้ว่าบ่เอิ้นมาหั่น
หยัง โทรศัพท์อยู่ไส
เอา
เห็นมันเป็นหยัง มันเป็นแบบ
เชื่อบ่เสีย
ข้อยเห็นดอกเดียวมันจังซี่แหละ นี่ งามๆ เลย นี่
คือบ่ได้หลาย
สวยๆ งามๆ นะครับ คำๆ รอบคำ
พี่น้อง พี่น้อง มาไต่เห็ด
โอ้ย
ผู้ที่พ่อผู้ให้ถ่ายคลิปให้ ผู้ที่พ่อว่าหั่นแนมมา นี่ นี่เลย เห็นปะ
อ๋อ ที่โทษ
นี่ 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 มันหก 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 ก็ไหน เขาจะมา พี่น้อง เขาจะมา มัน เนี่ยมาตื่นอยู่เบิด มองไม่เห็นคนเพิ่นได้กดนี่ ดอกธรรมดาอยู่
เสียดิ อันนั้นกิน ซุ่มหนึ่ง นี่ กิน ดอกมัน มันหมูกือ นี่ คือว่าขาดแล้ว มันหมูกือกินมัน ขาขาดไปแล้วเสียนี่
กินได้ก็สิ แล้วเขาจะว่าเห็นกินได้แล้ว กินได้
ไม่บ่ลูกสิโต
แม่นเหรอ มันใส่มันคนๆ ดิ
โอ้ย คือดอกงามแท้นะ
พี่ผงนึงพี่
บ่ได้เห็นสองขาเลย
อันนี้เสีย เนี่ยก็คือนี่
อันกินมัน มันแดงมันแดงอยู่
คือยังหน้าของนั่น
มันคือกินเนี่ย มาเต็มหมดเลย อิ่มเด็ด
สุดแล้วอยู่นะ
อิ่มเด็ด
หมายแรกครับ ต้นน้อยหมายแรกมาแล้วนะครับ หมายแรก
ไม่เด็ดนี่
พี่
พี่ พี่ โอ้ พี่ พี่
เดี๋ยวเสีย
เกือบเห็นนะ
โอ้ย เหยียบเนาะ โอ้ย มุนเนี่ยครับ เหยียบย่างว่าหันแล้วว่าหัน
มันอุ้มไม่ไหม อุ้มไม่เสีย อุ้มไม่
มันเสียเลย
อุ้มไม่นะ คนต้นนี่เคลียร์นี่
ไว้แล้ว
เมื่อกี้เอาอยู่ข้างยังไม่เห็นอยู่ เห็นบ่ บางเสีย มันขึ้นเนาะ นี่แหละผม
นี่ก็มาแล้วแล้ว
จะมาล้มปองข่อย ดอกมันล้มแล้วข่อยเห็นแนวมันเหลี่ยมๆ มัน มันหมูคือกินมัน เห็นโอ้โห จริง
เอาทั้งหมดนี้
ตายไปแล้ว ออกทางไหนเนี่ย ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมหาอีก
เดี๋ยวตกหมอนดอกนี่
ไป นี่กะ
มาไปแล้วครับ มาไปแล้ว
อุ้มแดก อุ้มแดก โอ้ย บ่เสีย
โอ้ย มันเห็ดดอกเว้ย โอ้โห โอ้ย พลอยแม่
มันก็จะขึ้น
ดอกล่ะ
สอง
โอ้
มันจะตายให้เนาะ ห้องเลย หามูลแม่ล่ะ
โอ้ย ดึงมันเสีย ดึงมัน
นางมานั่งน้ำมูล เอาอันนี้ให้เราเสียอยู่ได้ไหม
มันขึ้น
เวิร์ด คนนั้นมันสุดๆ เด้อ งามๆ เด้อ
ดอกไงครับ
เฮ้ย เฮาสิอยู่รอหม่องดอกใหญ่ๆ ดอกหาพี่ไก่หรือเปล่า ต้องหาให้ เจ้าคืองัดไว้แต่ว่า สุดบ่นั่น บ่สุดบานขาสั่น
โอ้ย ก็งัดไว้พู
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาให้สุด คนลงไป
โอ้ย ดอกใหญ่อยู่
มันอยู่ไสเนาะ
สองดอก โอ้ กูหูจนเสียงแหบ
บักงามหนึ่ง
เออ นี่ ได้ดอกผีเสื้อ เลือดมันเกิดที่ไหน
มันก็งามนะ
โอ้ ดอกใหญ่เนาะ
เฮ้ย เห็ดดอกนึงเดี๋ยวนะ
ข่อยย่างไกลมานี่ละมื้อเช้า ข่อยเห็นอยู่ ข่อยทำท่าซื่อ ข่อยย้านเจ้าบ่เห็น ข่อยก็เลยถ่ายเจ้ามาเอา
โอ้ย เขามาตอนไหนอ๋อ
นั่นล่ะ
โอ้ย ข่อยก็ว่านี่คือกันนะ
ได้ เต็มเลย
มื้อเช้า จัก กูก็ตื่นอยู่คือกันแหละ
<laughs>
เห็น ใครอยู่ได้เห็นเลย สอง สอง
มันเคยเกิดนี่ เขาต้องเคลียร์อยู่นี่ มันบ่เกิดนี่
มันพาออกมา
เนี่ย เออ
โอ้ย มันหักไหมเสีย
หักไหม เออ
ใครอยู่เด้
เสียต้อมนะครับ
ใครอยู่เด้ เห็นหม่องละดอกสองดอกเลย
สองไม้แล้ว เสียต้อมสองไม้
จะอยู่บ่ เดี๋ยวโทรหา
ไปต่อ ไปต่อ
โอเคไป
จ้า
โอ้ย เสียต้อมพี่น้อง
ขายาว ก็เห็น
เห็นเลย เต็มตาเลย
เห็นอยู่พี้ดอกหนึ่งหั่น ผมมาเคลียร์หักนี่ดอกหนึ่ง
เออ
เห็ดมันออกห่าง กินดอกหนึ่ง
อุ้ย
ยังไงครับคุณมัน
มันออกห่าง มันได้เกิดจังวะ
โจกหักวะ
มันได้ขึ้น
ดอกหนึ่ง
ออกห่าง
เออ
มันออกเลย
แต่ว่าเห็ดบ่แม่นเห็ดอะไร
มันมีหมู่นี่นี่ คือจะมีหมู่เป็นตัวนี้ ไก่พูด
จบครับ จบครับ จบแม่ ของเดียว ของเดียวสิ
งามอีหลีเลย มันอยู่ใกล้ๆ
ไป ลุยต่อ
มันอีก มันออกห่างเลย ตอนนี้สุนันท์นะพี่น้อง สุนันท์เห็นเห็ดแล้วเรียกต้อมน้อย เต็ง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  สัญญาณคือสัญญาณ คือสัญญาณเห็ดนะครับ ว่าเห็นเจอเห็ดแล้ว เต็ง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 กัน เห็นได้ดอก เห็นอีหลีคือขาตายเบิ่ง ข้าเขี้ย ข้าเขี้ยว่าหั่น เกือบล้มตาย โอ้ เดี๋ยว ที่เป็นกันพี่น้อง สัญญาณเต็ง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 ว่าซั่น ใส่ ใส่เห็ด
เต็งตัวเต็งคือเมีย
ผู้เดียวหุ่นเต็งคือเมียค่ะ แล้วผมมาเชื่อหุ่น
โอ้ย เกือบล้ม
เขามันก็บ่เต็มอุ้มอยู่
หาให้เจอเราอะ
รุ่นรุ่นนี่ของ
ต้องหาให้เจอ
เออ สองดอกข้างในเฮ้ย จุ่มอยู่เลย
ไปจอย อย่าหาแล้วก็
นี่ปลาก็มี
โอ๊ตไปทางนั้นหรือเปล่า
สองดอกนี่ สองดอก
ดอกเดียวนะ
สามดอกนี่ สามดอกนี่
ท่านบ่บานก็บ่เห็นเนาะ อยู่เนาะ เพเบอร์เพเบอยู่ เอาไปละ รุ่นนี้เห็ดส้ม ดึงดึงดึง โอ้ย ใส่ก็บ่ได้
บ่ขายเลย ดึงเลย
มาเก็บมาวัน
เก็บเก็บเก็บ
มาเก็บให้แล้วถ่ายคลิป บ่เฮาสิไป
เมื่อย มันอยู่ ยังเหลือตาเขาอยู่ นี่เนาะ เก็บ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  มาเก็บอยู่ เก็บเก็บงัดขวดเลย
เต็งค่ะเนาะ เต็งเต็ง
นี่ยิ้มเต็มตาไว้ครับพี่
ไล่ยุ่งเลยเนาะ
เต็งไอ้นั่นแม่มาซาน
เป็นดอกมะงามบ่
โอ้ย มาก่อน
โอ้ย บ่งามก็เฮ็ดคือเก่าน่ะ
โอ้ย ดีเด้อ
มันแข็งทีเดียวอยู่ มันยังแข็งอยู่ มัน
แข็ง
มันแข็ง
ใช่ก็บ่เห็นค่ะ
งามเลย
พี่น้อง ขึ้นลงได้แล้ว
เด้เห็นเห็ด
มันหก มันหก
ดอกแนวได้ก็ดีเบิด ฮะ ฮิปฮอปแม่นบ่ จะสั่งกันเนาะ ว่าผู้ใดว่าคือน่ารัก
นี่ของกันอยู่เด้อ
อุ้ย จอย มันต้องมีกี่มันอยู่มั่งละมั้ง เพราะว่า
โอ้ บ่มีหรอกรุ่น
เออ
ห่วย ก็เด่นซ้ำนี่ก็ลองเบิ่งหั่นแหล้ว หลายอยู่เด้นี่
หลายอะเนาะ
มันมีหกซื่อๆดอก เขาเจ้าบ่เห็นนี่
เนาะ ตรงนั้นได้บานเนาะ
ห่วย นี่แน่เพิ่น บักหลายดอก นี่ว่าบ่หลายดอก ข้างในอีก
เต็มกะต่า
ลองเบิ่งหั่น พี่ซุ่มหนึ่ง
สามดอก
เอาสิยายเขาว่าสิเนาะ เอาสิยายเขาไปสิ
มันขี้มันมาอยู่บ่ฮะ
มันก็บานจนอันนี้บ่เป็นตามีขี้อยู่ ถ้าแม่นดอกน้อยก็นี่ก็สิเป็นจูม มันก็สิเห็นอยู่
ไม่ดึงเอาโลด มันล้มแล้ว
มันบ่มีเด้
บ่ขึ้นบ่ บ่ขึ้นกับคน
มันมาอีกบานมันบ่ทันเขาปานใดดอก มันสูงอยู่
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่
ไป ห่วย ได้เติมกันไปนี่เนาะ เบิ่งซุ่มมาใหม่หั่น ซุ่มอีกพี่น้องพุ่น
ให้พ่อหมู่ใหม่แห่งดอกงามคัก บ่นั่นซุ่มดอกงามๆ หมู่ใหม่เด้อน่ะต้อมน่ะ
โอ้ ไปพี่น้องไป หมานๆนำกัน จะเบิ่งอีก
ก็บ่เห็นหมู่เพิ่น
เสียต้อมไปแล้ว เอาต้นไม้
โอ้ หาอยู่ ขวดไปเด้นี่ ขวดไว้ ขวดไว้ เอิ้นมาถ่ายรูป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปให้ มันอยู่ในดินอยู่ มันหายาก
ให้โพ
แม่น เห็ดแต่ผล ตัวนี้เขาเจ้าเหยียบหักคอแล้วว่ะ ลองส่องใบๆ แรงๆ พี่น้อง ใส่ละดอกหนึ่ง โอ้ หักซ้ำ ดอกนี้เจ้า ดอกนี้เขาเจ้าเหยียบแล้ว ล้มปองงอง ลูบไป ลูบไป โอ้ สวัสดีครับพ่อ เอา มาใส่อีกบัด บักนี้บ่
นี่แหละ โพดอีหลี ของแท้ ของแท้
เพิ่นอยากมาอยู่ มื้อเช้าเห็นไว้ มื้อเช้านี่มัน บ่อันนั้น เสีย มันเจ้าอย่าเพชรคนละบ่เสีย
ของแท้ฮะ
เจ้าอย่าเพชรคนละบ่
บ่ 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 ดี
อยู่หลังเจ้าก็มีเด้
ฮะ มองเลย นี่ ลองเห็นต่อ นี่เห็นไหมมันบ่นี่ ดึงเสียดึง ไป ของแท้ ของแท้
เหยียบน้ำนี่ดิ เลือกเนี่ยนี่ มือกวดเอาไว้ซะกัน เอามือกวดเอา
ของแท้ ของแท้
เจอละ ซุ่มหนึ่ง มือขวดอะไร นี่เอาอีกนะ รอบหนึ่ง นี่น้อยๆ ทุกคน แล้วปลายปีรีอยู่ โอ้ ตัวนี้หัก
หัก จุก นี่ครับ
นี่ดินดินเล็กๆ ตัวนี้เตี้ยหัก
สุดยอด
เอาลงเสียแล้วมัน ลูกปอดนี่ก็ลง จนมาหัก หักอีกอยู่
มัน มัน สีดำมัน ครับผม
อยู่ผงนี่ได้
ดอกไม้นี่ ไม้นี่ ดอกไม้นี่
อยู่ตื่มกันอยู่เด้ นี่ อยู่ตื่มกันอยู่เด้
10 ดอก ครับผม
ตื่มกัน เดี๋ยวหาสิรูปหาอีกจักหน่อย เดี๋ยวเห็นกันยังไทยพี่น้อง เพราะว่ามัน <laughs> ใส่หลักการหา เพราะว่ามันต้องมือลูบเอา มันอย่ามันหัก โอเคครับ หมู่มัน หมู่มันหายพุ่น อยู่ไกลกันบ่ มองเมื่อกี้นี่ มองข่อยไกลกันบ่ นี่เด้ บอกว่าหาว่ามันหกยังวะ พูด ขึ้นยังบ่แรงยังบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
โอ้ย เจ้าเมื่อยบาน
ใครว่าว่าบ่เอิ้นมาหั่น
หยัง โทรศัพท์อยู่ไส
เอา
เอา ข่อยดึงให้เจ้า
โทรหา โทรหา พี่น้อง คุณน้อง
โอ้ย นี่กี่ดอกนึงนะ
ขึ้นยังบ่แรง
สองดอกนะ
สองดอก สามดอก สามดอก สี่ดอก
อุ้ย ผงหนึ่งเลยนี่นี่นะต้อม
ยังว่าหายังบ่แรง มันขึ้น พี่ พี่ เจ๊เย้าพี่ พี่ บอกว่าพี่
เอาไปพุ่นวะ นั่น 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 นี่ นี่ นี่
อย่าบอกแห้ง อย่าบอกแห้ง เปิดไว้ เปิดไว้ เปิดไว้เด้อ เปิดไว้ เปิดไว้
มีคนอยู่ด้วยเนาะ
นี่เนาะ เปิดไว้ เปิดไว้ ดีตัวเปิดมาตัว เห็นบ่ อยู่ทิ่มทางเลย เห็นบ่
ข่อยสิเมียอยู่เด้อ มาหันสิเมีย หาโลดเด้อ ผู้ใดหมาน เขาว่าเมียเกินเขาว่า
เนี่ย เบิ่ง เบิ่ง ตัวสีน้ำแม่เว้ย
มาต้มหัวกูบ่ใจสีว่าหั่น
เออ ดีแล้ว เปิดไปข้างหลัง เปิดไปอีก เปิดไปอีก นี่เดี๋ยวพอ เปิดอีกนะเชียว ฝั่งคุณเราคนไปอีกนะ เปิดอีกนะ
เอ้ย
นั่น
โอ้ นี่ นี่ โอ้ย เห็นเด้
โอ้ ที่บ่
เปิดไปก่อน ระวังเหยียบ นั่ง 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 นั่งลงมันจังสิบ่เหยียบ นั่ง นั่งสองขามัน
เออ นั่งลงมันจังสิเห็น
มันอยู่ใต้ดินมาพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ พี่ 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 พี่ละ พี่ละ พี่ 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 เปิดได้ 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 เส้นเปลี่ยนเลย หมูไหม้เลย หมูไหม้เลย เดี๋ยวไต่มาเห็นอยู่ โอ้ พี่น้อง
มองได้ มองได้ จำบ่ได้
เปิดได้เสีย เปิดได้ มันเปลี่ยนเลย มันเจียกเปียกอยู่ ถ้าเขาเจ้ามา มันถ้าเขาเปิด
เขาเจ้ามา เขาเจ้าบ่เก็บได้ มันเก็บ
เขาเปิดไว้แล้ว
เขาเก็บไว้แล้ว เขาเจ้า
พี่น้องบ่ คืองามโพด
นี่ล่ะ เศร้าเมื่อย
เศร้าเมื่อยบ่ได้นี่
เศร้า
เศร้าจุดปวดเลย ให้ก็ยาแก้ปวด
จมอยู่หั่น เมื่อกี้นะ โห หั่นแบบ
นี้ยาแก้ปวดดีนะ สุดยอด สุดยอด
จมอยู่หั่นนะ ตอนเห็นมันเป็นหยัง มันเป็นไง
สุดยอดบ่เสีย
ข้อยเห็นดอกเดียวมันจังซี่ล่ะ ผู้
บอกให้ทออัน
มันสิเกิดจังซี่ล่ะ บัดนี้ อันเจ๊เยา มันสิเกิดจังซี่ล่ะ มันบ่ได้เกิด ไม่ได้เก็บพี่น้อง จ้ะ เอ้ย งามครับ
ของแท้พี่น้อง
ลงต่ำ เอ้ย เฮ้ย ฟ้อนแม่ ไปฟ้อน
โอ้
พุ่น ซุ่มหนึ่งยังบน เบิ่งแต่เห็ดบัน เจ๊เยาเห็น เฮ้ย ต่ำพี่ เบิ่งดอกเห็ด
มันไปมาอยู่ใกล้ๆเจ้าของ สมพออยากมาอันตัว
อยู่ท้ายรถรถ อยากมาครับ ทางนี้ อีทางนี้เลย เข้ามาเลยเห็ดทางพี่ ทางพุ่นอุ้มๆอยู่ทางพุ่น เบิ่งที่ละพี่น้อง เบิ่งที่ละ
เอาขายาวเลย ขายาว
ซ้ำเมียตัวไทยกล้องเลย เรียกเรียกอยู่ เนี่ยจะย่ำไปทางอื่นเลย โอ้ย ถ่ายกล้องเลย
หาเห็ดสิวะ
เบิดมือเด้อ เห็นแล้วนี่ นี่ต่ำๆพี่ โอเค นี่ นี่งามเลย อุ้ย ถือง่าไม้แดงครับ ก็งามโพด ดี มีแต่
นี่แหละเพื่อน
ไทเจ้าของ
เห็ดไผเห็ดมัน
เออ ถ้าอยู่ไม่ใช่ไทเจ้าของ
พูดทางหนึ่งพี่น้อง คุกขุนคุกขุนอยู่ สวยมาก สวยมาก ยังบ่เบิดได้พุ่น ยังบ่เบิดได้พุ่น ไป ไป มันบ่มุนไปไหน มันดอกมันเงื้องแล้วเนาะ มันเลยบ่มุนไปไหน ห่างเลย ขาไหม เกือบซ้ำศอก เบิ่ง เบิ่งสองผมเนี่ย คือกันยิ้มยิ้มอยู่
นั่นสองดอกข้างหลังอย่าลืมเดี๋ยวเด้อ
ว่างั้นนั่งซ้อหับหับ
ห้วยจมแล้ว ตั้งแต่สิให้
โอ้ย ตัวนี้ เออ เราเห็น คือว่าต่อไปอีกซุ่มอยู่วะ ต้นดอกไง งามจริงไหมนี่ ไอเทมมันจัดการนะ
ฮะ
ไอเทมมันจัดการแนวสองดอกเลย นี่ละ
สองดอกเลย เราต้องดูทิศทางมันด้วย มันไปทางไหน
สั่นโพด
มันพกพาง่าย
เอาเสียมนี่นะไปกวน
นี่นะ โอ้ย ขาหน่อยนึง
เอาเสียมนี่นะ ขดงัดขวดเนาะ งัดเอง
เศร้าไว้แล้วคือดีขนาด
โอ้ย ดีแท้เด้ คันเศร้า คันเห็นเห็ด
คือดีแท้
งามพร้อมเด้
นี่ ค่ำ ทั้งค่ำ รอบค่ำ
เจ้าเขาเจ้าลังมาแล้วบ้านเขาเจ้าใกล้ๆ
มันขึ้นอีกเนาะ
มันขึ้นรอบค่ำ มื้อเช้าก็บ่เห็นนี่
เจ๋ง
โอ้ยนะ มันเห็นง่ายค่ะ มันเห็นเนาะ
ครับ สวยๆ งามๆ นะครับ ค่ำๆ รอบค่ำ
ตรงนี้แบบน้าเนี่ย
ไป